เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ แม่หมูใหญ่จริงอยู่ ตัวหนึ่งออก 5 ตัวหนึ่งออก 10 แน่ เห็นบ่ครับ บ่คือกันนะครับ พ่อพันธุ์ปลาสูงนะครับ นี่ พ่อพันธุ์กำลังสิมีเขี้ยวครับ อันนี้ 10 เดือนกว่าแล้วครับนี่ ถ้าเป็นสมัยตะกี้ขายได้คู่ละ 1,500 นะครับนี่ ผมจะให้เบิ่งมันจ่อยนะครับ แต่เรื่องน่าเศร้าล่าสุดนะครับ นี่ครับ นี่ความผิดพลาดครับ มีประสบการณ์เนี่ย ตั้งผิดพลาดคือเก่าครับ สวัสดีครับ โอนฟาร์มแชนแนลนะครับ มื้อนี้ก็มาตอบประเด็นข้อสงสัยนะครับ สำหรับการเลี้ยงหมูป่านะครับ ว่าตั้งท้องกี่เดือนนะครับ แล้วก็หย่านมกี่เดือนกี่มื้อนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งนี่สามารถออกลูกได้สองเทื่อนี่ อีหลีบ่นะครับ มื้อนี้สิมาตอบข้อสงสัยให้ชัดเจนนะครับ เว้าที่ไปที่มาก่อนนะครับ คลิปก่อนนี่ผมลงไปคือเลิกเลี้ยงหมูป่านะครับ ตอนนั้นคือหมูป่าอยู่บ้านนะครับ หมูป่าอยู่บ้าน อันนี้คือที่เห็นนี่คือของโรงเรียนนะครับ กะหลายคอกอยู่ครับ หลายคอกอยู่ รับต่อเพิ่นมา 3 ปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้ว เพิ่นเกษียณนะครับ ผมก็ได้รับต่อเพิ่นมา มาเลี้ยงนะครับ ดูแลแทนเพิ่นนะครับ กะมีค่าใช้จ่ายหยังแหน่ติ เดี๋ยวจะฟังครับ หนึ่งนะครับ จ่ายให้ผู้ดูแลให้อาหารนะครับ มื้อละคาบละเทื่อเดียวครับ โดยที่อาหารบ่ต้องซื้อสำหรับช่วงเปิดเทอม เดี๋ยวฟังนะครับ ช่วงเปิดเทอมคือหยัง คือจันทร์วันศุกร์ สมมุติวันจันทร์นี่ เด็กน้อยกินข้าวเหลือ ก็ไปเอาข้าวที่เหลือจากเด็กน้อยมาเกลี่ยหมูนั่นแหละครับ บัดนี้วันเสาร์อาทิตย์เฮ็ดจั่งใดบัดนี้นะครับ ก็สะสมจากวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ครับ สะสมอาหาร ก็บ่ต้องเกลือหมดอะ สะสมไว้มื้อละถังสองถัง ถังสีจั่งซี้ครับ ถังสีจั่งซี้ครับ แล้วก็วันศุกร์ตอนแลงนะครับ ผู้ดูแลนี่ก็ต้มไว้นะครับ ถ้าบ่ต้มไว้ อาหารนั่นก็สิเน่านะครับ อาหารเน่า หมูกินบ่ได้ครับ ท้องเสียนะครับ มีโอกาสถึงชีวิตนะครับ แล้วถึงได้รักษาก็รักษา ซื้อยาซื้อหยังก็ลำบากนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็สามารถ เสาร์อาทิตย์สามารถแบ่งสองคาบให้อาหารหมูได้สองเทื่อนะครับ กะอาหารก็สิบ่เน่านะครับ ก็วนเวียนวัฏจักรมาวันจันทร์ก็คือเก่า ฮอดวันศุกร์คือเก่านะครับ บัดนี้ ถ้ามีช่วงหยุดยาวๆ เช่นปิดเทอมนะครับ อันนี้ก็ต้องได้ซื้อแหละครับ ต้องได้ซื้อนะครับ หมูอยู่นี่ก็มีอยู่ 10 กว่าตัวนี่นะครับ โดยประมาณนะครับ มื้อหนึ่งหนึ่งกระสอบนะครับ ซื้อห้ำหนึ่งกระสอบนะครับ สมมุติหยุดยาว 30 วันก็ต้องซื้อ30กระสอบแล้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือรายจ่ายสิได้นะครับ รายจ่ายสิได้จ่ายนะครับ ก็โดยรวมนะครับช่วงปิดเทอมก็จะได้ซื้อห้ำประมาณ 3-4 พันนี่แหละครับต่อเดือนนะครับ ก็บ่ถือว่าหลายดอกครับเพราะว่าแต่ละรอบของหมูที่ออกนี่ก็ได้ขายอยู่พอได้ขายอยู่ครับ มาที่นี่ที่ว่าถึง หมูตั้งท้อง จักเดือนแท้ นะครับ โดยสรุป นะครับ120วันตั้งท้อง120วัน บางหมูบางตัวก็คลอดก่อนบางตัวก็คลอดลาไปก็มีนะครับอาจจะ130หรือคลอดก่อนก็115มื้อก็เอาคลอดแล้วก็มีครับ บ่คือกันนะครับถ้าตีเป็นเดือนก็คือตั้งท้อง4เดือน จำเลข4ตัวนี้ไว้ด้วยครับตั้งท้อง4เดือนมาครับ บาดที่นี้ แล้วให้มันกินนมหลายปานใดโดนปานใดนะครับโดยทั่วไปที่เขาเฮ็ดกันนะครับตามที่ผมไปสัมภาษณ์มานะครับใครอยาก เบิ่งย้อนหลังก็ไปเบิ่งได้นะครับผมสัมภาษณ์มาหลายสุดในประเทศแล้วครับเพราะว่าอย่างที่ ช่องใหญ่ๆ ที่เขาถ่ายเรื่องหมูเขาก็ไปถ่ายซุ่ม คอกที่ดังๆมีหมูหลายๆคนไปแต่เบิ่งคนสนใจนะครับ อย่างผมนี่ไปนำหมู่บ้าน2ตัว3ตัวผมก็ถ่ายไปนะครับเรื่องหมูป่านี่นะครับ ยานม45วัน ก็คือ1เดือนครึ่ง ร่วมกันเป็น5เดือนครึ่งแล้วนะครับแม่นบ่เอาตามหลักเด้ เอาตามหลัก1เดือนครึ่งหรือ45วันนะครับรวมกันเป็น5เดือนครึ่งสำหรับการตั้งท้องนะครับ แม่นบ่ครับ5เดือนครึ่ง บัดที่นี้ โดยปกตินะครับเขาบอก45มื้อนี่เขาว่ามันยังอ่อนอยู่ มันยังอ่อนอยู่ครับ เขาก็เลยไหลไปจักหน่อยให้หมูมันแข็งแรงสมบูรณ์มากๆซะก่อน ให้มันเป็น2เดือนซะบางคนเขาเฮ็ดจั่งซั้นนะครับบางคนแฮงเว้าหลายกว่าผมเด้ที่ผมไปสัมภาษณ์มานะ ให้มันอยู่4เดือนเลยว่าซั่น4เดือนไปเลย แม่หมูก็สิได้เลี้ยงลูกหมูลูกหมูก็แข็งแรงว่าซั่นเขาว่าไปจากพ่อจากแม่นี่บ่ตายแน่นอน นะครับ แต่ว่าเอาโดยสรุป เอาจัก2เดือนพอรวมกันเป็น6เดือน แม่นบ่ครับ6คูณ2เป็น12ปีหนึ่งได้จริงๆครับออกลูก1ปีได้2ครั้ง ถ้าเอาตัวเลขโดยสรุปเด้ นะครับโดยสรุปแต่ว่าปัจจุบันผมจะบอกนะครับ โดยประสบการณ์เนี่ยบัด โดยประสบการณ์ที่เจอมานะครับ ตั้งท้อง4มื้อโอ้ยขอโทษ4เดือน นะครับ ยานมอีก2เดือนเป็น6เดือนมั้งครับ ในช่วงหย่านมนี่ในช่วงให้ลูกนมอยู่นี่2 เดือนนี่ ตัวผู้ บ่สามารถมาอยู่กับแม่ได้เด้ต้องแยกไปโดยอิสระเลย มาที่นี่ถ้าแยกลูกปั๊บแล้ว ช่วง แม่ให้นมลูกนี่แม่สิจ่อยครับ เดี๋ยวอยู่ท้ายเบิ่งข้างหลังนี่ออกใหม่ แม่สิจ่อยสิบ่สามารถ เอาแม่พันธุ์ตัวนี้ ไปอยู่กับตัวผู้ได้ มาแยกนมปั๊บ6 เดือน เอาไปหาตัวผู้เลยบ่ได้เด้ครับ ต้องขุนแม่ซะก่อนครับให้มันมีกำลังวังชาขึ้นมาครับ เพราะว่ามันจ่อยเด้พันให้นมลูกครับ ก็ต้องขุนแม่ไปอีกอย่างหน่อยอะเดือนหนึ่งอะ ในช่วงรอบเดือนนี่แหละ เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย สามารถ เบิ่งว่าเฮ้ยมันใหญ่ขึ้นแล้วเว้ยหมูแม่เฮานี่ใหญ่ขึ้นแล้วอ้วนตึบๆขึ้นแล้วจากที่มันจ่อยๆอยู่ ก็ต้องรอรอบการตกไข่ หรือถ้าเป็นภาษา สัตว์ก็รอรอบการเป็นสัตว์ ก็คือ เซฟคำบอกนะครับคืออวัยวะเพศมันก็สิตรงสีแดงนะครับ เราก็สังเกตเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยตัวผู้เข้ามานะครับ อันนี้บวกเวลาไป7 เดือนแล้วเด้ สิเข้า7 เดือนแล้วแม่นบ่ครับ เพราะว่ารอรอบเด้อครับรอรอบนะครับ ในจังหวะนี้ นะครับ7 2 14บ่ได้แล้ว กลายปีหนึ่ง อันนี้คือโดยประสบการณ์ โดยประสบการณ์นะครับ บาดที่นี้อันนี้คือเว้าพื้นว่าแม่โตผู้โตเด้ บาดที่นี้ถ้ามีตัวแม่ เอาจัก4 ตัวเอาเลขคู่มันก็จะเข้าใจง่าย นะครับ ระหว่าง ตัวผู้นี่ มาผสมตัวแม่นี่ นะครับ ถ้ามีตัวแม่ขึ้นอีก โดยที่ตัวแม่เนี่ยเขายังบ่มั่นใจว่า มันติดหรือบ่ติดมันเซิงกันไป นะครับ มันผสมกันไป เขายังบ่มั่นใจ เขาบ่สามารถเอาตัวผู้ แยกไปให้อีกตัวหนึ่งได้เด้ แม่นบ่ซั่นครับต้องมั่นใจก่อนว่าเฮ้ย ให้ตัวแม่ตัวนี้ติดซะก่อน เดี๋ยวตัวแม่อีกตัวที่ขึ้นน่ะเอาไปรอบต่อไปก็ได้ อันนี้บวกไปอีกแล้ว บวกรอบไปอีกแล้วครับ บวกรอบอีกแล้ว บางคนก็บอกว่า เอาไปปล่อยใส่กันเลยหมดเลยก็ได้คือกันครับ เช่น สมมติเป็นสามกันหมดเนี่ย4 ตัวเอาตัวผู้ไปปล่อยเลยครับ4 ต่อ 1 4 ต่อ 5 4 ต่อ 10ก็ยังได้เลย แต่ว่าเราไม่รู้ ว่าตัวไหนมันผสมแล้ว ถ้าเอาปล่อยจั่งซั้น เฮาก็เดาไปซื่อ ปล่อยไปธรรมชาติเดาไปซื่อ เช่นผ่านไปเดือนหนึ่งเห็นนมตรงๆ เออ ใช่แล้ว ติดก็แยกแม่ออกมาต่างหาก แม่นบ่ อีกสามตัวก็บ่รู้ว่าติดบ่ติดก็ปล่อยไปจนกว่านมสิตรงนะครับ อาการซุมนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการสังเกตนะครับ บาดที่นี้หมูแม่สาวนะครับ ออกลูกไม่เกินห้าตัว ขึ้นอยู่นำพันธุ์พร้อม ถูกต้องครับ สำหรับคนที่เคยเลี้ยง คนที่เคยเลี้ยง ก็เอาพันธุ์อิหยังล่ะ อันดับหนึ่งตอนนี้ พันธุ์ดูร็อก 10 กว่าตัวขึ้นไปครับ แม่สาวอาจจะขึ้นไป 10 ก็ได้ แต่ว่าพันธุ์เหมยซานนี่ พันธุ์ดำ พันธุ์กี้นี่ แม่สาวสิออกห้า หก เจ็ด แปด โดยประมาณส่ำนี้ จนกว่าแม่พันธุ์มันสิใหญ่ แม่พันธุ์สาวคือประมาณ 1 ปีนะครับ แม่พันธุ์สาวคือไป 2 ปี 3 ปีแล้วนี่ มีโอกาสได้ 10 บวกนะครับ นี่ตอบข้อสงสัยโดยคร่าวๆ แต่ว่าบริบทของคอกแต่ละคอกนี่ มีไม่เหมือนกันครับ บ่คือกันครับ บางคนก็เลี้ยงหมูป่าเฝ้าอยู่หั่น เฮ็ดดีประคบประหงมนั่น อันนั้นได้จริงๆ ครับ แต่บางคนเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ มันก็สิยืดเวลาออกไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ แม่หมูใหญ่จริงอยู่ ตัวหนึ่งออกห้า ตัวหนึ่งออก 10 แน่ เห็นบ่ครับ บ่คือกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ สิพาไปเบิ่ง อันนี้พ่อพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งพ่อพันธุ์ก่อน พ่อพันธุ์ปลาสูงนะครับ นี่ พ่อพันธุ์กำลังสิมีเขี้ยวครับ อันนี้ผมปล่อยไว้สองเลย ติดหมดแล้วครับ ติดหมดแล้ว แต่ว่าบ่มีเวลาแยกครับ เห็นบ่ครับ นี่ เวลาคนบ่คือกันครับ บ่มีเวลาแยกจั่งใดติ มันยกบ่ได้แล้วครับนี่ มันต้องใส่กรงครับ ยกสามสี่คนครับนี่ ไปเบิ่ง นี่ นี่ครับ นี่ใหญ่นี่ครับนี่ ประมาณจัก น่าจะมี 60 70 80 โลนี่ครับนี่ โดยคาดการณ์นะครับ เบิ่งลูกครับมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ โดยที่พ่อพันธุ์คือตัวนี้เป็นปลาสูงครับ แต่ว่าลูกออกมาดำครับ ได้แม่เนี่ยจังหน่อย แต่ว่าออกจริงๆ คือแปดตัวนะครับนี่ ออกแปดตัว ตายสาม นั่น เห็นบ่ครับ ตายสามก็คือ สาเหตุจากหยังล่ะ สาเหตุจากมันออกน้อย น้อยเกินไปนะครับ บางเทื่อแม่ก็เหยียบแน่นะครับ อันนี้ก็จักสิรอดบ่รอดนะครับนี่ ต้องถ่าอีกจัก 10 มื้อครับ นี่ สังเกตนะครับ คลอดแล้วเริ่มเห็นกระดูกอยู่นี่ครับ เสือสาคลอดได้ 3 มื้อหนึ่งเห็นไหมครับ เริ่มให้นมลูกนะครับ ไปเบิ่ง นี่บ้านนี่เอา ซ้ำกันเลยครับ แม่ซ้ำกันครับ นี่ แม่ 3 ปีซ้ำกันครับนี่ พันธุ์เดียวกันพร้อม 10 ตัวครับ เมื่อบ่ตายจักตัวพร้อมตัวนี้ พ่อพันธุ์ตัวเดียวกันที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้เด้อ สังเกตเด้อ นี่เด้อครับนี่ ดำ ดำเหมยซาน ป่านะ ป่าผสมบ่ ป่าผสมเล็กตัวเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ดำเล็กตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นบ่ นี่ครับ อันนี้ 10 เดือนกว่าแล้วครับนี่ ถ้าเป็นสมัยตะกี้ขายได้คู่ละ 1,500 นะครับนี่ ประมาณ 3 โล 4 โลครับ แต่ทุกวันนี้ตัวละ 400 บาท เออ เอา ยืนให้พี่น้องคนเด้อ ยืนเด้อ ยืน ผมจะให้เบิ่งมันจ่อยนะครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ จ่อยบ่ท่าน นี่ นี่ก็พ่อแยกกันเด้อครับ พ่อแยกแล้วนะครับ 45 วัน แต่ว่าโดยส่วนตัวผม ผมว่าถ้าไหนแยกนะครับ ต้อง 2 เดือนซะก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าขุนแม่มันใหญ่จักหน่อยนะครับ แล้วก็รอรอบการเป็นสัดนะครับ การเป็นสัดของหมูก็ประมาณ 15 วันนะครับ 15 วันนะครับ แล้วก็สังเกตตามอาการที่ผมบอกนะครับ คอกนี่ก็ง่ายอยู่ครับ เพราะว่ามีประตูเปิดปิดนะครับ นี่ ประตูง่ายเข้ามานี่เลยนะครับ เดี๋ยวอันซุมนี่สิถ่ายให้เบิ่งทีหลังนะครับ นี่กำลังจะคลอดแล้ว อีกสามสี่คอกข้างบนละ กำลังจะคลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เขาเบิ่งคลิปต่อไป จะเรื่องน่าเศร้าล่าสุดนะครับ นี่ครับ นี่ความผิดพลาดครับ มีประสบการณ์เนี่ย ตั้งผิดพลาดที่เก่าครับ แม่อยู่ด้วยกันสองตัวครับ นี่ครับ ว่าสิแยกออกแล้วก็ มื้อใดว่าจะแยกก็ลืมแยกครับ มาออกลูกมื้อวานก่อนครับ ตัวดำเนี่ย ออกมาแปดตัวครับ บ่รู้เฮ็ดอีท่าใดครับ ตื่นเช้ามาตายหมด เอา นี่ อาจสิเพราะตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้กิน หรือแม่มันตกใจลูก เพราะมันเป็นแม่สาวแรก ปีครึ่งครับนี่ ปีครึ่งแม่สาวแรก ลูกออกมาแปดตัวตายหมดครับ หรือตัวนี้กินก็บ่ทราบสาเหตุนะครับ เพราะว่ามันออกยามมื้อคืนนะครับ นี่พี่น้องมือใหม่ครับ ต้องมีคอกหลายๆ แยกแม่ครับ นี่นะครับ ขนาดผมมีประสบการณ์ ผมยังเสียดายอยู่ครับนี่ คอกหนึ่ง สอง สาม 20 ครับ ตอบข้อสงสัยคอมเมนต์นะครับ ที่ว่านั่นแหละครับ มื้อนี้ก็ ถ้าอยากรู้เรื่องหยังอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับ มือใหม่นะครับ สวัสดีครับ